เอาละกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งเช่นเคยนะฮะวันนี้มากับเกมสาวถ้ำเช่นเคยนะฮะทุนเบาๆนะครับผมคุณผู้ชมทุน500เนาะโอเคฮะวันนี้ก็มา bet กันที่10ละกันนะฮะเบาๆเนาะ คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมโอ้โหแตกไป240เดียวนะ ยังไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยนะฮะแตกไปแล้ว240โอ้โหสุดยอดมากๆนะฮะ ไป แม่มีวายแต่ไม่มีตัวเชื่อม นาเขียวมายังไงนาวายมาต่อแบบนี้ นาวายมาอีกแบบนี้ยังไงมีไหลไหม หน้าม่วงมานะฮะคุณผู้ชม เอา scatter จะมาหรือเปล่า เอามีวายมาแบบนี้ยังไงเอ่ย scatter ลงมาไหม scatter ลงมาโอ้โหหน้าเขียวเต็มๆนะฮะคุณผู้ชม scatter ลงมาหน่อย scatter ลงมา free game ไหม นาโอ้โหได้ลุ้นอีกนะฮะได้ลุ้นอีกเนาะได้ลุ้นอีกได้ลุ้นอีกนะฮะ free game มาหน่อยไหม free game free game ไม่มีนะฮะตอนนี้เราได้ทุนเพิ่มนะฮะคุณผู้ชมเราต้อง bet เพิ่มนะฮะไปที่30กันเลยนะไป Let's go อุ้ย free game เข้าแล้วคุณผู้ชม แม่ บทมันจะมามันก็มาให้เองเลยนะฮะจังหวะนี้ อยู่ๆมันจะมามันก็มาให้เองอัตโนมัติเลยนะฮะโอ้ยวายมาแบบนี้ยังไงเอ่ย โอ้โหคุณผู้ชม ปึ๊บลงมาหน่อย โอเค หน้าเขียวมาแบบนี้ยังไงเอ่ย หน้าเจมายังไงต่อ คูณ16แล้วนะฮะจังหวะนี้เอาหน้า10มาต่อไปคูณ18แล้วเหลืออีก3ครั้งคูณ18ยังไงหน้าเจมา คูณ20แล้วยังไงเอ่ย ไหลหน่อยไหม คูณ20ครั้งสุดท้าย โอเค ถือว่าไม่แย่เลยนะครับเนาะได้มา900เลยนะ ไป เอาหน้าเคมา เต็มเต็ม อยากไหลเยอะๆจังเลยนะคุณผู้ชม มาไหลใหญ่มา ยังไงหน้าเขียวหน่อยโอเคหน้าเขียวโอ้โหเขียวใหญ่ด้วยคราวนี้ ไหลต่ออีก ไหลต่ออีกคุณผู้ชมมา เพิ่ม bet ไปที่50กันเลยดีกว่าจังหวะนี้นะฮะ ไหลรัวๆขนาดนี้โอ้ยเอ้า เพิ่ม bet ปุ๊บ free game เข้าปั๊บโอ้โหสุดยอด free game รันนาวเลยนะฮะจังหวะนี้ นาเอ ยังไงวายต่อไหมโอ้โห 2,000 กว่าคุณผู้ชมวายใหญ่มา วายใหญ่มาจังหวะนี้ โอ้โหหน้าเคมาอีก แตกไปเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหมหาศาล รางวัล super mega กันเลยนะคะ 5,150 ยังมี free game อีก7ครั้งกันเลยนะ โอ้โหคุณผู้ชมอยู่ๆก็แตกใหญ่มาก มาไหลหน่อย เอาไหลมามีหน้าเขียวมาไหมหน้าเขียวมาอีก ยังไงเอ่ย โอ้โห ได้อีก 1,140 นะคะคุณผู้ชม อีก5ทีสุดท้ายมา ไหลหน่อย2ครั้งฮึบ โอ้โห เอาละครับผมคุณผู้ชม ก็สำหรับวันนี้นะฮะโอ้โห โอเคมากๆเลยนะทุน500นะฮะ5นาทีได้มาเกือบหมื่นเลยนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วอย่าลืมดูใต้คอมเมนต์กันด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม